สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนราศีพิจิก และลัคนาพิจิก สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ Believer หกสิบเก้า อ่า ที่จะอยู่ด้านล่างท้ายของหัวข้อชื่อรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ไม่ใช่ Believer สามหกเก้า นะครับ พอดีอันนี้ยังไม่เปิด เป็น หกสิบเก้า ตัด สาม ออกนะครับ ทีนี้ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกอยู่ด้านด้านล่างตรงนี้นะครับ สีส้มผมทำให้แล้ว ส่วนจุดกำเนิดของเราอยู่ที่ตนุ พิจิกตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูการโคจรยกย้ายราศีในเดือนนี้กันก่อนนะครับ มีทั้งหมด ห้า ดวง กลางๆค่อนไปในทางมากนิดหนึ่ง เพราะมีดาวพุธโคจรย้ายราศีสองรอบนั่นเองนะครับ วันที่ เก้า กับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนั่นเอง หกห้า ทีนี้ดาวประจำตัวคือดาวอังคาร เรามาเริ่มต้นที่ดาวอังคารจะมีการโคจรยกย้ายราศีวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกห้า นะครับ ทีนี้ อ่าพอดาวประจำตัวอยู่ในเรือนปัตตนิเป็นประและราชาโชคนะครับ ตนุ อยู่ตรงข้ามไปอยู่ในเรือนผู้อื่น ตัวเราจะอ่อนแอนะครับ ต้องตามผู้อื่นถึงจะดี เพราะปัตตนิหมายถึงเพศตรงข้าม คนตรงข้าม เราอย่ายึดตัวยึดตนเป็นหลัก เพราะดาวอังคารเนี่ยนิ่ง และก็อยู่ในเรือนปัตตนิแปลว่าเป็นปะนะครับ หมายความว่าไม่แน่ไม่นอน ดังนั้นเนี่ยเราเชื่อถือตัวเองไม่ได้ เพราะดาวอังคารเนี่ย อ่อนกำลัง อังคารคือความ action ความขยัน ความอดทน ความขยันขันแข็งวิริยะนะนะครับ แต่พออ่อนกำลังแบบนี้อ่อนมากเลยนะ เพราะว่าทั้งประแล้วก็นิ่งด้วย จึงเสียสอง สองอย่างเลย จึงทำให้เราต้องนิ่งเข้าไว้ นิ่งตามดาว จำไว้เลยว่าดาวอังคารเดินแปลว่าก็จะวิริยะอุตสาหะดีปกติ ดาวอังคารนิ่งแปลว่านิ่งอยากอยู่นิ่งๆ ทำนิ่งๆเข้าไว้แล้วจะดี เพราะดาวอังคารคือการ action action นะผิดพลาดดีที่ไหนใช่ไหมครับกลุ่มดาวมฤตยูด้วยนะ เสียสามต่อเลยมา ดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ตรงนี้หมายความว่าการผันผวน หมายถึงอะไร ความคิดของเราจะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมากลับไปกลับมาหรือบางที มีเรื่องทำไปปุ๊บไม่สมหวังไม่ได้ผล ก็ต้องทำใหม่ทำใหม่อีกก็ไม่ได้อีกอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นเนี่ยนิ่งๆเข้าไว้คิดให้มาก อย่าใช้อารมณ์ ดาวคู่ธาตุลมตัวเนี้ยหมายถึง อารมณ์ ถ้าเราตกอยู่ภายใต้อารมณ์ที่ ที่เป็นตัวเองอ่ะมันจะเสีย เพราะดาวอังคารเป็นดาวบาปประเคราะห์ไม่ใช่ดาวสุภเคราะห์ดังนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยระมัดระวังนะครับระมัดระวังการกระทำระมัดระวังความคิดนะครับมันจะมีการผิดพลาดได้ง่ายอะไรประมาณนี้แหละครับอืมที่ดาวอังคารเล็งมากับดาวหลายดวงเลยเรามาติดตามเลยครับว่าจะว่าเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นย้อนกลับไปก่อนดาวพุธย้ายราศีวันที่เก้าพฤศจิกายนหกห้าแต่ตอนแรกอยู่ในราศีตุลเดือนนี้ดาวพุธย้ายสามราศีเลยครับ อ่า หนึ่งถึงแปดอยู่ราศีตุลเก้าถึงยี่สิบหกพฤศจิกาเนี่ยอยู่ในราศีพิจิก แล้วก็จะเข้าสู่ราศีธนูที่ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบนะครับเห็นไหม สามราศีเลย เอาเป็นว่าดาวพุธอยู่ที่นี่พุธเล็งอังคารเนี่ยต้องระวังเรื่องของ ขนาดไหนการสื่อสารคำพูดจะมีปัญหาอังคารคือความรุนแรงพูดคือพูดพูดเกิดความรุนแรงพูดเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นให้ระมัดระวังครับ ให้ก็อย่างที่บอกไปว่านิ่งๆเข้าไว้คิดก่อนจะพูดอะไรคิดก่อนทุกครั้งแล้วคุณจะไม่เสียหายโอเคไหมวิธีการแก้นะ ดาวพุธมาจากเจ้าเรือนคือมรณะเห็นไหมครับมรณะตนุ ระวังโรคภัยไข้เจ็บนะครับ เพราะว่าอะไร มันจะมีการ กดดันเดี๋ยวค่อยว่ากัน มรณะตนุคือระวังเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความคิดเห็นไหมครับมันจะ อะไร มีจุดเชื่อมโยงถึงกันคือ ให้เราระมัดระวังเรื่องของความคิดจะมีเกิดความเสียหายเกิดขึ้น ลาภะมากลุ่มตัวแปลว่ามีเสน่ห์ คุณจะไปจิ้มหน้าได้เลยหมายความว่า ร้อยไหม ฟิลเลอร์ ใดๆนะครับผ่าศัลยกรรมก็ได้นะครับแล้วเราจะมีเสน่ห์ เพราะมรณะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงเจ็บตัวครับเดี๋ยวเจ็บตัวแล้วมันก็เกิดลาภ หมายถึงว่าไปจิ้มจิ้มนี่แหละครับหรือบางทีเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนลุคใหม่เปลี่ยนทัศนคติใหม่ ผมสั้นเป็นผมยาวผมยาวเป็นผมสั้นเนี่ยครับใส่วิกเนี่ยก็ได้คือให้มันดูเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยจะเกิดโชคลาภเข้าใจไหมครับอืมโชคลาภมาจากการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทีนี้ พอเรามีเสน่ห์ปุ๊บแต่เราทำตัวไม่ดีเพราะอะไร ดาวดาวประจำตัวมันไม่ดีมันบีบบังคับให้เราอะเบื่อหน่ายพอคนเบื่อหน่ายคุณคิดว่ามันจะน่าดูไหมครับอ่ามันก็ไม่น่าดูไม่น่าเข้าใกล้ผู้ชายก็จะเป็นคนแบบ อ่าเนียบเท่นะครับแต่ผู้ชายมีสองแบบมีแบบละมุนกับแบบเท่นะครับแล้วแต่ว่า ผู้ชายคนนั้นจะเป็นแบบไหนนะครับถ้าเผื่อดาวอังคารมาตกราศีกันเนี่ยมักจะเป็นแบบละมุนนะครับ แต่ถ้าเผื่อเป็นอังคารตกเมษเนี่ยโอ้โหรับรองแข็งมากเป็นเป็นผู้ชายที่แข็งมากคือห้าวครับอืม ประมาณนั้นทีนี้ พอดาวพุธมากุมตรงนี้ใช่ไหมครับก็ระมัดระวังเรื่องของคำพูดการสื่อสารต่อไปดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่พิจิกวันที่สิบสี่พฤศจิกายนหกห้ากลางเดือนพอดีคืออย่างนี้ครับ เดือนนี้จะมีการชุมนุมกันในราศีพิจิกดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นดาวคือทับวาสนาทุกดวงมันจะมีทั้งดีและร้ายดาวจะเริ่มทยอยคือดาวรายเดือนนะครับทยอยออกมาหมายถึงครบรอบของเราละ จำไว้ว่าราศีใดก็ตามถ้าเป็นเราก็คือพิจิกนี่แหละดาวก็จะคล้อยมาเรื่อยๆก็จะผ่านราศีเราแต่ว่า เรากว่าจะได้ผ่านนะต้องรอนานนิดนึงเพราะราศีไม่เป็นราศีเริ่มต้นก็ต้องรอมาแปดนะครับอืม เจ็ดแปดใช่แปดเขาเป็นภพมรณะของราศีเมษหมายถึงแปดอะแปดเดือนนะครับอ่ากว่าเราจะได้ผ่านดาวทุกดวงจะผ่านวาสนาของเรานะครับมันเหมือนกับการครบรอบเข้าใจไหมครับครบรอบอายุดาวทุกดวงก็จะเดินเข้ามาแต่มันไม่ใช่ทุกดวงนะเพราะเป็นดาวรายเดือนเท่านั้นดาวอังคารยังอีกไกลเลยครับเพราะดาวอังคารกำลังจะถอยละยังไงก็ไม่ถึงเราสักทีนะครับดาวประจำตัวยังไม่มาถึงเราสักทีเลยแต่เขาผ่านราศีเมษไปละเพราะดาวอังคารประจำตัวเนาะดังนั้นเนี่ยเราต้องรอนิดหนึ่ง ราศีพิจิกเนี่ยไม่คือพูดง่ายๆว่าวาสนาราศีเมษดีกว่าเพราะอาจารย์บอกว่าเป็นราศีที่หมายถึงไอ้หมายถึง ขุนพลที่ต้องหรือนักรบเนี่ยที่ต้องสู้อยู่เลยครับแต่อันนี้คือหัวหน้าขุนพลหัวหน้านักรบเพราะอะไรสั่งการอย่างเดียวไม่ต้องลงมือนี่ต้องลงมือต้องเหนื่อยต้องไปฟาดฟันกับคนอื่นเขานี่แหละคือความหมายของราศีเมษเนี่ยสบายกว่าคนราศีพิจิกอันนี้เราต้องยอมรับนะครับเพราะเขาเป็นลัคนาของดวงเมืองดวงโลกเราต้องยอมรับว่าเขาดีนะครับ หมายความว่าวาสนาเขาดีนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าตัวเขาดีนะ เพราะราศีเมษเนี่ยเป็นราศีที่ก้ำกึ่งความดีกับความเลวมากเพราะอะไรเพราะว่าราศีเมษเป็นราศีที่หุนหันพลันแล่น ดื้อเอาแต่ใจตัวเปลี่ยนแปลงง่ายนะครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายดีเขาก็ทิ้งไม่ดีเขาก็ทิ้งเข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยเขาทิ้งง่ายดังนั้นเนี่ยจึงหมายถึงว่ามันจะเหมือนคนดีหรือเปล่าอ่าแต่ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนเลวทั้งหมดนะครับจงจำไว้ว่าดาวอังคารไปอยู่ที่ไหน เหมือนคุณนี่แหละดาวอังคารไปอยู่ที่ไหนนะครับมันก็บอกเป็นคนลักษณะนั้นแหละอืมต้องดูทั้งดวงนะครับแต่หมายความว่ารวมๆเขาเนี่ยอาจารย์บอกว่าบางคนนะครับเขาบอกว่าราศีเมษเนี่ยอืม บางคนไม่ได้ดั่งใจก็เตะเลยนะครับคือเขาเป็นคนรุนแรงไงอืมคนราศีพิจิกเนี่ยโกรธเงียบหมายถึงบางทีไม่ทำนะครับแต่โกรธอะไรแบบนี้ครับไม่แสดงออกมาแต่นี่แสดงออกมาเลยไม่พอใจก็เตะเลยครับชกเลยอย่างเงี้ยครับกลายเป็นว่ามันรุนแรงไงในราศีรุนแรงแล้วถามว่า เออนะครับประมาณนี้เนาะ อ่าทีนี้ ดาวอังคารบอกไปแล้วนะนะครับวันที่สิบหกเนี่ย เป็นดาวประจำตัวอ่าดาวศุกร์มาจากสองเจ้าเรือนนะครับคือวินาศกับ ปัตตนิใช่ไหมครับเราไปไปตกในเรือนคู่อ่อนกำลังคู่ก็มาตกเราอ่อนกำลังเช่นเดียวกันแต่เราต้องยอมเขาก่อนนะเพราะว่าดาว เอ่อ เอาขอโทษดาวศุกร์ยอมก่อนนะครับเพราะดาวศุกร์มาก่อนวันที่สิบสี่ สิบหก สองวันเองนะครับเขายอมก่อนเราแค่สองวันเราก็ต้องยอมเขาบ้างนะครับจำไว้เลยว่าถ้าเขาอ่อนข้อให้เราเราต้องอ่อนข้อให้เขาด้วยนะครับเพราะมันเป็นดาวคือมันจะสลับเกษตรเข้าใจไหมครับอ่า อังคารเกษตรตรงนี้จะไปอยู่ตรงนี้ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้มันสลับเรือนกันนะครับมาถึงเราจะเข้มแข็งทั้งคู่นะครับเราจะเอื้อเฟื้อให้แก่กันช่วยเหลือกันและกันเพราะเราไปตกคู่ ไปตกเรือนคู่แปลว่าคู่จะช่วยเหลือเราได้คนอื่นจะช่วยเหลือเราได้คนอื่นมาตกเราก็แปลว่าเขาต้องพึ่งเราเหมือนกันอ่าโอเคไหมน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าคำนี้เลยครับโอเคไหม แล้วเราจะพากันเจริญนะครับหนึ่งคนหัวหายสองคนเพื่อนตายโอเคไหมนะครับ ทีนี้ ดาวอาทิตย์มาจากเจ้าเรือนพิจิก อ่าขอโทษครับมาจากเจ้าเรือนกัมมะนะครับราศีสิงห์มาสู่พิจิกวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกห้า ดาวอาทิตย์กัมมะมาสู่อ่าลืมบอกไปเมื่อกี้ ลาภะ วินาศสิโอเควินาศกุมตัวแปลว่ามีความกดดันนะครับอ่า มีความกดดันทำให้เราอะ ป่วยได้อย่างที่บอกไปเห็นหรือยังมรณะมากลุ่มตัววินาศกุมตัวนะครับหมายถึง ถ้าตนุวินาศคือการเดินทางไกลแต่ถ้าวินาศตนุแปลว่าสันโดษเพราะกดดันกดดันจึงต้องสันโดษหมายถึงว่าอะไร ไม่กล้าไปเจอผู้คนนะครับก็เลยต้องสันโดษที่บ้านหรือบางคนรักสันโดษอยู่แล้วแต่นี่เป็นดวงจรไม่ใช่ดวงหลักถ้าใครดวงหลักเนี่ย ดาวศุกร์อยู่ที่เนี่ยทางกลุ่มตัวเนี่ยแปลว่าคนนั้นเนี่ยจะเป็นคนสันโดษชอบสันโดษอยู่กับบ้านตัวผมก็ชอบสันโดษ แต่ไม่ใช่เกิดราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะ แต่ว่า เออนั่นแหละประมาณนี้โอเคไหมอ่าแต่ถ้าใครได้ดาวอังคารอยู่ที่ราศีตุลเนี่ยหมายความว่า เป็นประเหมือนกัน ก็หมายถึงว่าต้องเดินทางไกล ไปไกลตัว อยู่ไม่เป็นที่นะครับแต่วินาศกลุ่มตัวแปลว่าอยู่เป็นที่แปลว่าอยู่ที่เดิม อะไรก็อยู่ที่เดิมไม่ไม่หนีไปไหนไม่เดินไปไหนไม่หาไม่เดินทางไปไหนโอเคไหมอยู่ที่เดิมนะครับแปลว่ามีความกดดันถ้าเดินทางคือกดดันดังนั้นเนี่ย ผมเหมือนกันผมเป็นคนที่เดินทางแล้วกดดันนะครับแต่ดาววินาศไม่ได้กุมตัวนะอืม ทีนี้ มันจะมีบอกอยู่ อ่าดาว อาทิตย์มาจากกัมมะกัมมะกุมตัวแปลว่าอะไรงานวิ่งเข้ามาหาเราแต่เราเนี่ยทำตัวอ่อนไหวซะละกลายเป็นว่าอะไร เราต้องรับผิดชอบการงานเราต้องแบกรับการงานนั้นถ้าใครที่รู้สึกว่ามันหนักหนาสากันแบบ ฉันอยากนิ่งไม่เอาละฉันยังไม่อยากทำงานตอนนี้ ลาครับใครลาได้ลาเลยลาป่วยลาเอ่อเพราะมันอาจจะป่วยได้เนี่ยลาป่วยได้ บางคนอาจจะเบื่อเพราะว่ามันป่วยก็ได้นะครับอย่างผมตอนเนี้ยผม มีแผลในปากเนี่ยก็เจ็บมากเวลาพูดเนี่ยก็ต้องทนเจ็บนะครับทำดีที่สุดแล้วขออภัยนะถ้าเผื่อผมพูดลิ้นพันกันพูดแบบอะไรแบบเนี้ยเพราะเนื่องจากว่าผมเจ็บปากมากแต่ว่าจำเป็นต้องพูดแล้วก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับขออภัยณที่นี้ด้วยเนาะ อืมทีนี้เราก็อาจจะป่วยทำให้เราหงุดหงิดง่ายเนี่ยผมก็หงุดหงิดง่าย พูดอะไรไปก็แบบ อืมมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าก็ทำดีที่สุดแล้วครับเท่าที่มีสติสัมปชัญญะในตอนนี้นะครับ โอเคทีนี้ ต่อไปเป็นดาวพุธเข้าสู่ราศีธนู ดาวพุธเข้าสู่ราศีธนูการเงินมาจากเรือนลาภกับเรือนมรณะ เปลี่ยนแปลงก่อนแล้วถึงได้ลาภนะครับหรือถ้าได้ลาภมาจะเสียหายนะครับต้องจ่ายออกไปเขาเรียกว่าพอได้เงินมาปุ๊บก็ต้องจ่ายหนี้ใช่ไหมครับไม่ได้เงินสดๆเพียวๆมานะครับก็แล้วแต่ใครมีหนี้คือเต็มตัวจ่ายหนี้ใครที่ไม่มีหนี้ก็ถือว่าได้เงินเป็นก้อนเลยจบนะครับแต่ลาภะกดุมภะแปลว่าอะไร แปลว่าการซื้อหวยโดยเบอร์การลงทุนนะครับลงทุนแล้วได้แต่จงจำไว้ว่าอย่าลงทุนเยอะคุณซื้อได้มีเกณฑ์ถูกแต่ว่าซื้อแค่ใบสองใบพออย่าเดือดร้อนอย่าซื้อเยอะเพราะอะไรมันมาจากเรือนมรณะเพราะคุณซื้อเยอะปุ๊บมันก็มรณะทันทีอย่างเช่นถูกแค่ใบสองใบแต่คุณซื้อสิบใบมันคุ้มค่าไหมครับโอเคไหมอ่านะครับแล้วพันธุแปลว่าความมั่นคงของเราความรวยครับมั่นคงเป็นปึกแผ่นของเราเนี่ยไปลงอริคุณคิดดูว่าคุณจะรวยหรือ ถูกไหมครับ แค่บอกว่ามีเกณฑ์ซื้อหวยเรเบอร์แล้วถูกในช่วงอ่า ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนจนถึงประมาณปลายเดือนหน้าหรือกลางเดือนหน้าโดยประมาณนะครับ ให้เราซื้อได้แค่ภายในช่วงนี้เท่านั้นนะครับอย่างเช่นวันที่หนึ่ง ธันวาใช่ไหม หวยโดยเบอร์จะออกวันที่หนึ่งกับสิบหกใช่ไหมครับหรือสิบห้าใช่ไหมโดยประมาณเนี้ยอืมผมไม่เคยซื้อนะเพราะว่าผมไม่มีดวง อืมก็ประมาณนั้นแหละ จงจำไว้ว่าดูด้วยนะว่าเรามีดวงซื้อหรือเปล่าใครไม่มีดวงอย่าไปทะลึ่งซื้อครับหรืออ่าถ้าอยากคือต้องแม่นๆจริงๆอย่างเช่น คนที่ซื้อแล้วแม่นตลอดอะแบบได้มาทุกครั้งอะนั่นแหละอย่างขออภัยที่เอ่ยชื่อสิริพรอำไพพงศ์เขาถูกทีหนึ่งเป็นล้านครับ คือล้านอัพอะแล้วเขาถูกบ่อยมากนั่นแหละคือคนพวกนี้เราเราซื้อตามเขาได้แต่ผมเคยเห็นนะ บางทีอะคือผมเก่งคือเก่งการว่าคือผมไม่ซื้อแต่ผมแค่คิดในใจว่าเออโอเคถ้าถ้าคนนี้จะถูกไหมกลายเป็นว่ามันไม่ถูกก็มีคือดวงดวงคนไม่มีคือไม่มีไงครับโอเคไหมดังนั้นเนี่ยอย่าไป อย่าไปยุ่งกับมันเลยเพราะว่ามันเสียเงินอย่างเดียวมันไม่มีการได้มาบางทีเนี่ยซื้อสิบซื้อสิบครั้งถูกครั้งเดียวอย่างเงี้ยครับอ่าถามว่ามันคุ้มไหมอ่ะไม่คุ้มถูกใบหลังๆใบที่ไม่กี่บาทอ่ะอืมนั่นแหละมันไม่คุ้มหรอกครับดังนั้นเนี่ย ขนาดจับสลากอ่ะคุณดูได้เลย ลาภะเนี่ยแปลว่าอะไรที่มันได้ง่ายจับสลากอ่ะ คุณคิดดูว่าคุณจับได้ของดีไหมถ้าคุณจับแล้วมันไม่ดีเท่าตัวเองอ่ะอย่าเล่น คิดว่าคนนั้นไม่มีลาภโอเคไหมอืมประมาณนี้แล้วกันเนาะทีนี้อีกหนึ่งนาทีนะครับอ่าดาวพุธอยู่ในเรือนตรงนี้ ทีนี้ดาวเกตเข้าสู่ราศีพิจิกวันที่สามสิบพฤศจิกายนใช่ไหม ดาวเกตมากุมเนี่ยก็จะทำให้ทวีคูณความวุ่นวาย ในตัวตนในความคิดดาวเกตเจออาทิตย์ก็มีชื่อเสียงมีคน นับหน้าถือตาหรืออาจจะเด่นดังขึ้นมาได้แต่จงระวัง มันมันขัดแย้งกันใช่ไหมครับเพราะตัวเองนิ่งตัวเองไม่อยากทำเบื่อหน่ายแล้วมันจะมีชื่อเสียงได้อย่างไรถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยดาวเกตจะไปทวีคูณความ วุ่นวายเรื่องของอาทิตย์นะครับหมายความว่า ที่เราจะมีชื่อเสียงขึ้นมาแต่เรากลับ อะไร มีปัญหาเรื่องชื่อเสียงได้อ่าแต่อาทิตย์กับศุกร์เนี่ยกลุ่มตัวเนี่ยแปลว่าคู่ทรัพย์คู่บารมีเป็นคู่รวยนะครับแต่ตัวเราไม่ใช่จะรวยได้เพราะดาวอังคารนิ่งหมายหมายความว่าหรือตรงเนี้ยพันธุอริเนี่ยกลายเป็นว่า เงินเข้าออกดีแล้วกันอ่าเงินเข้ามาดีออกดีนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าเรามีเงินให้ใช้โอเคไหม อาทิตย์กับพุธอ่าอาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่ที่แบบเป็นชุดที่เดินเร็วอะครับดังนั้นเนี่ยมันรวยได้ตลอดเวลาไม่ต้องห่วงบางคนอุ้ยเสียดายอุตส่าห์อาทิตย์ศุกร์มาอยู่ด้วยกันรวยปังแต่ว่ามันไม่ดี คือคืออย่าคิดอย่างนั้นเพราะดาวอาทิตย์พุธศุกร์มันได้มันเกาะกลุ่มกันได้ทุกราศีใช่ไหมครับแล้วก็แทบทุกเดือนเดือนนี้ไม่ได้เดือนหน้าสิครับเดือนหน้าไม่ได้เดือนต่อไปสิครับอ่ามันมีสิบสองเดือนในหนึ่งปีดังนั้นเนี่ยเรามีโอกาสตั้งสิบสองครั้งอย่าเพิ่งคิดว่าครั้งหนึ่งไม่ได้แล้วมันจะไม่ได้อีกนะครับไม่ใช่อืม ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็สรุปนะครับ พยายามหา passion พยายามทำให้ตัวเองลุกมี power ขึ้นมา แล้วก็พยายามอย่าใช้อารมณ์ พยายามนิ่งเข้าไว้ แล้วเราสังเกตให้มาก วางแผนก่อนทุกครั้ง ดาวพุธตอนที่อยู่ตรงนี้จะโยกกับดาวเสาร์ ก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับ จะโยกกันได้นะครับ หมายความว่าวางแผนแล้วเราจะดีนะครับ เราจะแก้ไขได้ทุกอย่าง จงจำไว้ว่าทุกอย่างควรนิ่งให้มาก นิ่งตามดวงดาวแล้วเราจะอยู่รอดปลอดภัย อย่างน้อยมีปัญหาแต่ไม่ใหญ่โตหรือแก้ไขได้นั่นเองนะครับ สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ